มาครับมาวันนี้เราจะมาทำความรู้ในเรื่องของการคนละครึ่งนะครับไม่ใช่ <laughs> คนละครึ่งหมายถึงว่าลูกค้ามีสิทธิ์สั่งได้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วช่างตัดผมก็น่าจะมีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งนะครับผมในการสั่งกันนะครับเรื่องนี้ก็มีหลายนะครับที่เข้ามานะครับวงการบาร์เบอร์นะครับที่ช่างแบบว่า บางท่านก็ตัดผมยังไม่ถึงปีนะครับบางท่านก็ตัดผมได้ปีนึงก็เริ่มจะออกแบบทรงผมให้ลูกค้าซะแล้วนะครับเพราะว่าทั้งที่โครงสร้างของลูกค้า ผมยกตัวอย่างเลยนะครับแบบนี้แบบท่านตาท่านนี้ก็คือจะตัด ทรงอเมริกันนะครับทั้งที่ผมไม่ได้เลยนะครับเส้นผมไม่ได้เห็นไหมครับว่าเส้นผมจะล้มตัวลงไปด้านหน้าหมดเลยนะครับ ก็เหมือนว่าล้มไปเลยนะครับถ้าตัดอเมริกันนี่ด้านบนนี่ จะไม่แบนเรียบนะครับหรือว่าจะไม่เป็นลานบินนั่นเองนะครับก็ทรงลานบินแหละนะครับแต่ว่าท่านตาบอกเอาลานบินยังไงก็เอานะครับยังไงเราก็ต้องทำตามนะครับหมายถึงว่าคนละครึ่งนะครับ ก็เหมือนว่าท่านตาก็สั่งได้ผมก็ทำตามก็ว่างั้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ บอกว่าท่านตาเอาลานบินแต่เส้นผมไม่ให้ก็เลยไปตัดให้อีกอย่างหนึ่งแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้ลูกค้าไปเสียเงิน2ต่อนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องเกิดขึ้นจริงนะครับตามที่เคยเห็นมานะครับ ก็มีช่างใหม่ที่เปิดร้านนะครับถามเข้ามาว่าเอออาจารย์นะครับผมพอดีเขาสั่งลานบินนะครับแต่ผม ออกแบบให้เขาตัดเป็นรองทรงสั้นรองทรงสูงนะครับแต่เหมือนลูกค้าไม่พอใจเลยเกิดจากอะไรครับทั้งที่ผมหวังดีออกแบบให้เขาให้เหมาะกับเข้ากับหน้าตาเขานะครับผมเลยถามว่า ด้านข้างของเขาผมยาวขนาดไหนครับ ก็ประมาณเบอร์3แต่ลูกค้าบอกให้ไถเกรียนแล้วเอาเป็นลานบินทั้งที่ดูแล้วมันก็เป็นทรงนักเรียนอยู่ดีนี่แหละครับอาจารย์ก็ว่างั้นนะครับ ก็แบบนี้แหละครับคือว่าต้องให้สิทธิ์เขาด้วยนะครับ ก็ดูจากที่ผมด้านข้างนะครับอยู่ในระดับเบอร์3นะ เบอร์3ก็แสดงว่าเขาน่าจะตัดทรงนี้ประจำอยู่แล้วนะครับยกเว้นถ้าผมยาวตกบ่านะครับเราถึงจะ น่าจะเหมาะสมที่จะออกแบบทรงผมให้เขานะครับแต่นี่ก็ถือว่า ผมก็จะเกิดได้ในระดับเบอร์3เขาก็น่าจะตัดทรงนี้มาตลอดนะครับก็อาจจะเข้ามาตัดกับเราเราก็เลยไปออกแบบทรงผมให้เขานะครับ ก็น่าจะ เขาตัดทรงนี้ตลอดนะครับก็เลยไปออกแบบทรงผมให้เขานะครับ ที่จริงแล้วเราก็ดูไม่เหมาะก็เหมือนที่ผมตัดอยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ยที่จริงก็เป็นทรงนักเรียนอยู่ดีนี่แหละดูยังไงก็เป็น <laughs> ดูอย่างนี้ก็เป็นทรงนักเรียนนะครับถ้าเป็นทรงลานบินเครื่องบินบินขึ้นไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่นะครับแต่เราก็ต้องให้สิทธิ์กันคนละครึ่งนะครับผม ผมเข้าใจนะครับว่าความหวังดีและความอยากออกแบบทรงผมให้นะครับ แต่ว่าเราก็ดูลูกค้าด้วยนะครับว่าเขาเคยตัดสั้นแบบนี้ก็ต้องตัดแบบนี้ ในความคิดของผมนะครับ การออกแบบทรงผมให้ลูกค้าโดยที่ลูกค้ามีรอยตัดมาอยู่แล้ว นั้นไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะออกแบบทรงผมให้ลูกค้าจริงๆ ผมก็แนะนำว่าให้ผมยาวแบบ ไม่ได้ตัดซะนานเลยสัก 6 เดือน 7 เดือน หรือว่ายาวตกบ่านะครับ ก็น่าจะออกแบบทรงผมได้ เพราะว่าลูกค้าก็อาจจะไม่ค่อยได้ตัดนะครับ แต่ว่าถ้าแบบมาแบบ เป็นตอผมมาหรือผมเกิดได้ประมาณสัก 1 นิ้วนะครับ ก็ไปออกแบบทรงผมนะครับ ให้ลูกค้าก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็น่าจะชอบตัดสั้นแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปตัดรองทรง สูงให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็อาจจะออกจากร้านเราไป แล้วก็ไปเสียเงินตัดใหม่อีกนะครับ ก็จะกลายเป็นเสียเงิน2ต่อนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจริงกับหลายท่านนะครับ ที่ชอบออกแบบทรงผมให้ลูกค้านะครับ ถ้าสั้นมาอยู่แล้วก็ตัดไปเถอะครับนะครับ ก็จะได้รีบจบทรง <laughs> แล้วก็ลูกค้าท่านอื่นก็จะได้ขึ้นด้วยนะครับ ก็เป็นผลดีแก่เราร้านเราด้วยนะครับ ถ้าออกแบบทรงผมจริงๆ ก็ให้ผมยาวตกบ่าแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังดีสำหรับช่างใหม่ๆ ที่อยากออกแบบทรงผมให้ลูกค้านะครับ ก็แนะนำเป็นผมยาวๆก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้า แบบนี้นะครับก็เป็นทรงนักเรียนก็นักเรียนไปนะครับ เพราะว่าท่านตาก็จะได้เย็นสดชื่น อาบน้ำก็จะได้ลูบหัวปวดปาดปวดปาดนะครับ ครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับช่างใหม่นะครับ ที่ออกแบบทรงผมให้ลูกค้านะครับ ถ้าเห็นลูกค้าผมสั้นมานะครับ หรือว่ามีรอยเดิมที่ตัดมานะครับ ก็น่าจะตัดตามรอยเดิม หรือว่าลูกค้าเอาแบบเดิมนะครับ ถ้าจะออกแบบทรงผมจริงๆ ผมก็แนะนำให้ รุ่นแบบผมยาวๆเลยนะครับ ผมตกบ่านะครับ เอาแบบไม่ค่อยได้ตัดนานๆแล้วเราออกแบบให้เขาหล่อๆไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับพี่ๆนะครับ ช่างใหม่ตัดผมทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้มีการว่าอะไรกันนะครับ ก็มาแนะนำกันทั้งสิ้นนะครับสำหรับที่พวกผมก็ได้เคยผ่านมานะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำบ้างนะครับผมนะครับ ก็เป็นความหวังดีกันทุกคนนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรกันทั้งสิ้นนะครับ ก็เจอกันพรุ่งนี้ 2 ทุ่มตรงครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โชคดีครับ